แล้วเกมอึดอัดพอสมควรครับบวกโอ้โห
โอ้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 
เอาแล้วโอ้โห
สามยกในรายการ RWS ครับแม่ ฝ่ายพยายามบุกเข้าหาครับโอ้โห ดักเตะเจ้าเสือใหญ่เดินโอ้โห เตะถีบนำหน้าไปก่อนนะโอ้โหสองแข้งไปแล้วครับพี่ชาย
ครับ แข้งซ้ายเกี่ยวโอ้โหโดนหมัดครับ
เอา ครับเดินต่อฮุกหนึ่งสองครับสวยงามครับตามเอาจังหวะสองเตะซ้ายไปสวยงามแล้วโอ้โหปักศอกครับ
ใจครับเตะขวาขึ้นมาครับกาก้าเกี่ยวแล้วล้มลงไปครับยังลุกขึ้นมาครับเสียหลักไปสักครู่นี่ครับกระโดดสลับ้เตะเข้าไป
โอ โอ้สวยงามครับลูกนี้ครับแล้วจระเข้ฟาดหางครับยังติดบังครับแม่อาวุธใกล้เคียงกันเหลือเกินครับพี่แชมป์
โอ้โหจังหวะบวกนี่ของ
บังไว้ครับ ต้องบอกว่ากาก้าสร้างความอึดอัดใจในการต่อยครับพยายามฟันแต่ยังไม่โดนครับเตะขวาไปแม่ต้องบอกว่าระบบการป้องกันตัวดีทั้งคู่ครับ
ต่อยครับแต่นั่นเจ้าเสือใหญ่กาก้าโอ้โหโดนเข่าเข้าไป
อู้ โอ้แม่ล็อกแบบนี้จะไงครับเอา ต่อครับนักชกไทยครับเตะขานำแล้วโอ้โห
โอ้โห
แม่ลูกนี้ครับลูกเก่าจริงๆครับได้แทงได้ไม่ได้โอ้ปัด
โอ้ย
ตบด้วยหมัดขวาครับทางหน้าของกาก้า
โอ้หมัด
ตรงนี้เฮ้ย มันเป็นอะไรหรือเปล่าครับเอายังไม่เป็นไรครับกาก้าบอกไม่เป็นไรเข้าดูครับ เตะซ้ายแล้วครับอ่ะยังคงเดินต่อครับหูลูกนี้คาราใหญ่ถือว่าทำได้ดีขึ้นในยกนี้หมัดหนึ่งสองมาแล้วยังไงดีครับเข้าในมาขวางหน้าแล้วตีได้ไม่ได้ตีซ้ายไปกรรมการจ้องอยู่ถ้าตีไม่ได้ต้องแยก
โอ้โห เจ้าเสือใหญ่ดูแล้วเกมอึดอัดพอสมควรครับบวกโอ้โห
โอ้โอ้โอ้โอ
เอาแล้วโอ้โห้ โดนแล้วต่างฝ่ายต่างโดน
ของเราครับไม่มีอะไรจะเสียครับเดินครับมีหมัดมีศอกมาบวกแบบนี้ครับ
เอาครับ ช่วงสามสิบวินาทีสุดท้ายครับตัดลำตัวโอ้โหโดนครับบวกหมัดหน้าหงายเลย
โอ้ย
เอาครับ ช่วงสุดท้ายสับศอกโอ้แล้วก็หมดยกสุด
Blue Corner กาก้า นายกกุ้ง